แล้วก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมนี่กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาทำสามสิ่งหนึ่งปราบบอสในด่านนี้สองเคลียร์ chapter หนึ่งสามเราก็จะมาเล่นด่านที่สองห้าด่านให้มันรู้ว่าในด่านนั้นมีอะไรบ้าง เอาล่ะ พูดมากเริ่มกันเลยดีกว่า นี่คือด่านบอสในนี่นะครับ ซึ่งผมฟาร์มมาโคตรเยอะเลยดูดิ ดูทุกตัวเลเวลสามหมดเลย แล้วดูตัวเติมต้นผมนะ damage สามสิบเอ็ดเลือดเจ็ดสิบอะให้มันรู้ไปอ๋อผมใส่ item เพื่อความถึกเพื่อความทน <coughs> เริ่มบอส เริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งบอสในด่านนี้เขาบอกว่ามันจะปล่อยสายฟ้าได้แบบฟ้าผ่าลงมา damage โคตรจะแรง เดี๋ยวมาดูกันว่า damage แรงขนาดไหน อ่า ตามที่คาดครับ บอส อ่า บอสในด่านนี้ชื่ออะไรไม่รู้ เพราะว่าผมอ่านไม่ออก ใครอยากอ่านก็กด skip หรือคลิปเอานะครับ อืม ในรถไม่มีอะไร เลเวลสาม up มายังถือเลยอ้อใช่ลางคนเห็นว่าทำไมเลเวลเอ้ไม่ใช่ ตัวเริ่มต้นผมมาลดราคา item ครับ แล้วก็มีถังสีแดงที่ผมอุตส่าห์ซื้อมาด้วย เห็นไหมบอสเลือดครึ่งหลอดแล้ว บอสเลือดครึ่งหลอดแล้ว โอ้โห ยังไม่ได้ทำหาอะไรเลย บอสแตกแล้ว อือหือการ up นี่มันดีจริงๆอ๋อใช่แล้วตัวระยะไกลผม damage ยี่สิบห้าบอกเลยโคตรแรงโอล่าจะป้อมลึอืมด่านบอสเละเป็นขี้ easy ยังกับเล่นเล่นกับโปก easy ยังอือฮึแล้วก็รับของได้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้ ด่านนี้เป็นด่านที่ยากมากโหมด nightmare แต่ได้เงินคุ้มอ๋อใช่ ถ้าเพิ่งสังเกตหรือเปล่า เพราะว่าผมมีตัวดับเพลิงแล้ว ผมซื้อมา <laughs> ไม่ใช่ซื้อแบบเติมแล้วซื้อเนี่ยอ่าเชียน่าจะยากกว่าที่คิดเนี่ยอ้าว fuck น่าจะยากกว่าที่คิด โอ้โห มาเป็นล้าน แล้วบอสก็มาด้วยตั้งสองตัว มาเป็นล้าน อือหือ จะรอดไหมเนี่ย นี่ไงตัวใหม่ เป็นตัวสายดับเพลิง อืม วางระเบิดปุ้ม ลุย ลุย จังหวะนี้จะลุย เหมือนด่านนี้เราต้องเน้น minigun ไง ด่านนี้เราต้องเน้น minigun No ผมซื้อถังระเบิดแดงมาเฉพาะงานนี้โดยเฉพาะ ตุ้ม เรียบร้อย สามพัน ไม่ใช่สามร้อย ถือว่าแรง อืม ต่อย ต่อยหน้า อืมหือ ตุ้ม อ๋อ นี่ไง minigun มาแล้ว โคตรตายหา minigun บอกเลยโคตรแรง เอ็มมันฟื้นคืนชีพ มันฟื้นคืนชีพ โอเค ชนะ การอัปเกรดมันดีอย่างนี้นี่เอง อืม อ่า ในที่สุดก็ได้ปลดล็อกด่านนี้สักที อ่า ด่านสุดท้าย อ่ะ ด่านสุดท้าย ดอมอ เชื่อใจได้ไหมเนี่ย อ๋อ เลเวลหก ได้ตัวใหม่ไง ได้ เออ ไอ้นี่ หนึ่งพันห้า โอ้ยแพง แล้วก็ระเบิด แล้วก็ ไอเนี่ย กิมจิ อ่า เล่น chapter สาม ดอมอลดูด้วยว่ามันจะปกติจริงหรือเปล่า ไม่เชื่อ หลอกลวงประชาชี โอเค ไม่ดอมอลแล้ว พูดมาอีก อู้อู้อู้ตัวอะไร ตัวอะไร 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 กันหาเงิน ตัวหาอะไรวะนั่น ตุ้ม ตัวอะไร มันจะเป็นหมาซอมบี้ติดเชื้อ เหมือนในหนังเป๊ะ บอสก็มาอีกแล้ว โอ้ย ฟัก นั่นแหละ นั่นแหละ เงินเร็วลูกรีบเพิ่มมา จะเตะขาแล้ว ตุ้ม minigun ไปเลยลูก minigun นั่นแหละ นั่นแหละ อุ้ม หมาซอมบี้วิ่งมาด้วยความเร็วสูง หมาซอมบี้วิ่งมาด้วยความเร็วสูง อือหือ ลูกซอง ยัดหน้า นั่นแหละ อูล่า อืม บอสก็เลยเป็นจี้เหมือนกัน ผมใช้ไม่ทันสองรอบได้เลยนะเนี่ย โคตรเยอะ รีบตีป้อม นั่นแหละ อืม ง่ายกว่าที่คิดแฮะ หรือว่าตัวผมอัพมาเก่งเกินไป น่าจะใช่แบบนั้นแหละ ตัวผมอัพมาเก่งเกินไป นี่แหละผลจากการฟาร์มฮะ อีกเครื่องหนึ่งผมพยายามแบบสู้บอสหลายต่อหลายรอบยังไม่ชนะสักที พอมาเล่นไอ้ดีฟาร์มเสร็จปุ๊บเนี่ยอุ้ยสบาย อ่าครบ เลเวลหนึ่ง complete เหลือแต่เลเวลสอง อ่า เลเวลสองมาแล้ว เล่นสักห้าด่านก็พอ อะไรแน่ๆน้ำเมีย อู้ฉากสวย อืม มันในรถมีอะไร โอเคมี ชิบหายแล้ว อืมนั่นแหละ อืม ตัวเดียวยังเฟี้ยวได้ โอเค อืม ทุกตัวอัพมาเป็นเลเวลสามแล้วเนาะ ไม่โหดไม่แปลก มันจะได้ของ drop ด้วยแฮะ เอาไปย่อยสลาย โอเค ด่านที่สิบห้า โอเค มันจะเป็นไซต์ก่อสร้างไง นี่ เห็นเพื่อนมึงหรือยัง ไปเลยไปคุยกับเพื่อนมึงซะ หวาดกลัวอีกละ อืม damage เบาขึ้นหรือไง ไม่เห็นมี หวาดกลัวมันทำอะไรได้ ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ ความหวาดกลัวมันทำอะไรได้ผมรู้ อืม เอา แล้วผมจะกดระเบิดทำไม ไม่เข้าใจตัวเองจริงๆ กดระเบิดทำไมวะโห นั่นแหละ อืมง่ายๆกล้วยหมู ง่ายๆกล้วยกล้วยหมูหมู กะว่าจะดูโฆษณาเพื่อเอาเงินสักหน่อย วัด เกิดอะไรขึ้น อ๋อ น้ำมันหมด